กันอีกแล้วนะคะ อาร์มแล้วก็น้องหมิวนะคะค่ะวันนี้เราก็นัดไว้กับพี่เจี๊ยบนะคะ เพื่อที่จะมาดูอะไรเดี๋ยวให้พี่เจี๊ยบพาไปดูนะคะสวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากกรม
พช
พัฒนาชุมชนปชจังหวัดพังงานะคะเอ่อได้เข้าชมกิจการนะคะเอ่อกลุ่มเรานะนอกจากทำไม้ตาลแล้วเรายังมีผลิตภัณฑ์หนึ่งคือผลิตภัณฑ์จากอ่ากะลาตาลกะลามะพร้าวเป็นถ่านดูดกลิ่นค่ะค่ะเชิญนะคะเดี๋ยวเชิญเลยค่ะภาพนี้ที่น้องเขาทำอยู่เนี่ยค่ะเป็นการอัดถ่านนะคะจากกะลาตาลกับกะลามะพร้าวนะคะอันนี้ทำเป็นถ่านดูดกลิ่นค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่าเดี๋ยวกินก็คือเอากะลามะพร้าว
ค่ะแล้วก็กะลาตาล
อ๋อ
มาเผานะคะแล้วก็มาตำ
เผาแล้วก็ ตำ
ก็ส่วนผสมแล้วก็มาอัดเป็นแท่งค่ะ
ส่วนผสมนี่มีอะไรบ้างอะคะ
เออส่วนผสมตัวนี้ค่ะหนึ่งมีถ่านหนึ่งกิโลนะคะแล้วก็มีกาวประมาณสองขีดแล้วก็น้ำประมาณหนึ่งลิตรค่ะ
ก็จะได้เป็น
ใช่ค่ะนี่ถ่านหนึ่งกิโลค่ะอันนี้เป็นการอัดอัดเย็นนะคะคืออัดด้วยแรงคนไม่ได้อัดด้วยอ่าเครื่องจักรนะ
แค่ แบบนี้ค่ะ
อืม
คะค่ะเอ่ออย่างด้านในเนี้ยค่ะที่เห็นเนี้ยค่ะอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปที่ว่าทำเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดตรงนี้นิดนึงเอ่ออันนี้เป็นฐานที่เห็นที่ทำอยู่เมื่อกี้เนี่ยค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
ตรงนี้ค่ะเนี่ยค่ะที่ทำเรียบร้อยแล้วที่ทำเมื่อกี้นะคะแล้วเราเรามีโรงอบ
มีกลิ่นด้วยนะคะ
ใช่จ้ะคนทำฐานมือก็ต้องดำหน่อยนะคะ
ค่ะไม่เป็นไรเรื่องธรรมชาติ
เนี่ยค่ะจะเป็นก้อนสำเร็จรูปอย่างนี้ค่ะ
อันนี้เราเราอัดเมื่อกี้เหมือน
ใช่นี่อัดเมื่อกี้นี่แห้งเรียบร้อยแล้วพร้อมจำหน่ายอะค่ะ
ก็คือเอาไปตากแดดใช่ไหม
ใช่ค่ะประมาณตากแดดประมาณสามถึงสี่วันค่ะ
อืม
จนแห้งค่ะ
มีแบบไหนบ้างคะแบบนี้เท่าไหร่คะแบบนี้
เออตัวนี้เราขายอยู่ประมาณเอ่อตอนนี้ติดโควิดลดอยู่ร้อยยี่จริงราคาเขาอยู่ร้อยห้าสิบจ้ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีมีกลิ่นอะไรบ้างอะคะ
อ๋อเรามีกลิ่นสีเขียวนี่คือกลิ่นมะกรูดนะคะ
ค่ะ
สีชมพูตัวนี้กลิ่นกุหลาบ
ค่ะ
แล้วก็สีเหลืองมะลิค่ะสีเหลืองนี่คือมะลิค่ะแล้วก็ตัวที่สีฟ้าคือไม่มีกลิ่นธรรมชาติเลยค่ะ
ก็คือกลิ่นธรรมชาตินะคะ original
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีแบบไหนบ้างอะคะ
เออบางทีเรามีพีฟิวขายบางทีเขาไม่เอากล่องอย่างนั้นเอาไปฟิวตรงนี้ขายตัวนี้จะเป็นสามกล่องร้อยค่ะเป็นถ่านเหมือนกันเลยค่ะแต่ตัวนี้จะไม่มีกลิ่นนะคะค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็ถ่านมันเราไม่ได้มีสี่เหลี่ยมอย่างเดียวเราได้มีถ่านก้อนในห้องน้ำเนี่ยค่ะที่เห็นเนี่ยค่ะ
เนี่ยค่ะ
อันนี้เป็นถ่านอัดด้วยเครื่องไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
อืม
อ๋อเป็นฐานก้อนนะคะ
ถ่านก้อนค่ะ
ก้อน
อันนี้หกสิบห้าบาทจ้ะ
กลมๆอ๋อ
เป็นสองสองก้อน
เท่าไหร่นะคะ
หกสิบห้า
หกสิบห้า
ค่ะแล้วเรามีถ่านหอมค่ะ ตัวนี้เป็นถ่านหอมค่ะอันนี้อยู่ในสี่ร้อยห้าสิบ ค่ะเป็นถ่านหอม
อ๋อก็คือไม้นี่ทำมาจากไม้อะไรอะคะ
เอ่ออย่างไม้ตัวนี้เป็นอ่ากล่องบรรจุภัณฑ์นี้เป็นไม้ที่ว่าซื้อซื้อเข้ามากล่องบรรจุภัณฑ์ค่ะ
อืม
คือเดี๋ยวพี่แกะให้ดูนะคะ
อ๋อ
ตัวนี้เป็นการที่ว่าในสะดวกในการใช้หมายถึงว่าลูกค้าเนี่ย นอกจากกล่องเราใส่เป็นฐานตัวนี้แล้วลูกค้าก็สามารถเอากล่องนี้เมื่อหมดฐานหรือเปลี่ยนเป็น
อ๋ออันนี้มีกลิ่นหอมด้วยเหรอคะ
มีกลิ่น
หอม
เพราะว่า
หอมด้วยค่ะ
เพราะว่าเมื่อกี้พี่เจี๊ยบแกะแล้วมันมีกลิ่นหอมออกมาเลย
ใช่ ใช่มีกลิ่นหอมเลยค่ะตัวนี้เราคืออย่างนี้ไปตั้งตรงไหนก็ได้ตู้เสื้อผ้าในรถยนต์ตรงไหนได้ได้หมดเลยค่ะ
อื ม หอม
เป็นถ่านหอมค่ะ
หอมหอม ใช่
แล้วก็ตัวนี้อายุการใช้งานประมาณหนึ่งปีถ้าถ่านไม่หอมเนี่ยก็ไปตากแดด
อ๋อ
ความหอมก็กลับมาเหมือนเดิม ถ้าว่าเรามันถ่านหมดสภาพจริงๆแล้วก็แกะตัวนี้ออกแล้วดึงขึ้นมาก็เอาไปฟิวใส่ตัวใหม่เข้าไปได้มาซื้อฟิว
ค่ะ
อืม
ได้ฟิวตัวนี้ที่มีกลิ่นหอมเนี่ยก็ร้อยแปดสิบจ้ะ
อ
จาก
ื
อ๋อ
ก้อนละร้อยแปดสิบแต่นี่เราใช้สองก้อน
ม
นี่นะคะ อันนี้อันนี้เท่าไหร่นะคะพี่เจี๊ยบ
สี่ร้อยห้าจ้ะ
สี่ร้อยห้าสิบนะคะ
ค่ะ
คือ ก็พอแกะออกมาก็มีกลิ่นหอมเลยเมื่อกี้
จ้ะ
อืม
นี่
ตัวนี้ขายดีมากค่ะ
อืม
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขายดีด้วยมีให้เลือกอยู่ทั้งหมดสี่ลายแต่นี้มันหมดไปเหลือเพียงสองลาย
อ๋ออะไรตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นเป็นที่ลูกค้าเห็นก็ชอบถึงราคาสูงก็จริงแต่ว่าลูกค้าเห็นแล้วมันหนึ่งมันแปลกจากท้องตลาดทั่วไปแล้วก็สามารถใช้งานได้มีได้ได้ดีแล้วเวลาก็ตั้งตรงไหนแบบว่าก็โชว์สิ่งของในตัวด้วย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มี
แล้วมีตัวนี้นี่ก็เหมือนกันอันนี้เป็นงานที่ว่า ทางกลุ่มเขาทำถุงบรรจุภัณฑ์ขึ้นมาเองเผื่อว่า
ค่ะ
เรา อ่า หาแรงงานมูลค่าเพิ่มให้กับกลุ่มหาหางานให้กับสมาชิกกลุ่มก็เลยให้เขาไม่นั่งเย็บปักถักร้อยกลุ่มอ่าเกาะอ่าถุงถุงใส่ขึ้นมาค่ะตัวนี้เราสามารถ
อืม
อ่าเอาเอาอีกก้อนมาใส่ได้มาก้อนนี้หมดสภาพก็ใส่อีกก้อนหนึ่งได้จ้ะเป็นใบฟิว
อ๋อ ค่ะ ก็คือใช้แล้วใช้ซ้ำได้
ใช้ซ้ำได้ค่ะถุง
ค่ะอันนี้เท่าไหร่คะ
อ่าร้อยแปดจ้ะ
ร้อยแปดสิบนะคะ
จ้ะ
แบบนี้
แล้วก็ตัวนี้เป็นถ่านอัดเหมือนกันค่ะแต่อยู่ในกล่องบรรจุภัณฑ์คือเอาพลาสติกตัวในออกก็พร้อมใช้งานได้เลย
อืม
อ๋อแบบนี้นะคะ
ค่ะจ้ะนี่ใส่ตู้เสื้อผ้าอะไรได้หมดจ้ะแล้วเจออะไรได้หมดจ้ะ
อันนี้เท่าไหร่คะ
ไม่เหนอะหนะด้วยอันนี้ก็ร้อยแปดจ้ะ
ร้อยแปดสิบเหมือนกัน
ค่ะร้อยแปดค่ะ เอ่อตัวพิเศษนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นงานที่ว่าลูกค้าต้องการแล้วบอกให้ดังกลุ่มฐาน อันนี้ใช้กะลามะพร้าว เวลาดึงตัวนี้มากะลานี้จะมีรูพุนเป็นรูเจาะหมดเลยค่ะ เวลาดึงตัวนี้ออกปุ๊บเนี่ย มันจะกลิ่นหอมก็กระจายเลย เ
อ๋
อืม
ป็นถ่านเกล็ดถ่านร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีส่วนผสมอะไรเลยค่ะ
อ
เป็นถ่านที่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ค่ะ
เอ่ออันนี้ขายราคาสูงนิดนึงค่ะ เป็นงานที่ว่าลูกค้าดีไซน์เข้ามาให้ แล้วก็
อ๋อ
อ่าเป็นงานของโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เท่าอันนี้เท่าไหร่คะ
เอ่ออันนี้อยู่ในราคาก็หกร้อยกว่าบาทค่ะหกร้อยกว่าบาทจ้ะ
ค่อนข้างสูงนะคะ
เพราะว่ามันใช้เม็ดตาลเม็ดอะไรเข้าไปช่วยด้วยค่ะ
อ่า อันนี้คือทำเองหมดเลยใช่ไหมคะ
ทำหมดเลยค่ะ เว้นเฉพาะตัวนี้ที่ไปซื้อมา
อ๋อ ใช่ค่ะ ก็คือพี่เจี๊ยบแกทำเองเลยนะคะ
ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นฐานแท่น อันนี้แท่นเนี่ยค่ะ
อืม
เพิ่มการหลากหลายของผลิตภัณฑ์ในรูปแบบผลิตภัณฑ์เอ่อของสินค้าค่ะ
ค่ะ ก็คือมันเอาไปประยุกต์ได้ใช่ไหม
ใช่ เราคือเราสามารถกลุ่มใช้ใช้ไม้ตาลที่เรามีผลิตภัณฑ์เดิมของเราอยู่แล้ว มาบวกกับฐานตัวใหม่ของเรากลายเป็นผลิตภัณฑ์อีกออกมาอีกกลุ่มหนึ่งที่รูปแบบสวยงามค่ะ
อืม
เอ่อตัวนี้เป็นฐานห้องน้ำค่ะ ตั้งโชว์ แกะถุงอ่อนปุ๊บก็ต่างห้องห้องน้ำได้เลยจ้ะ หรือว่าจะเป็นห้องครัวดับกลิ่นห้องครัวหลังตู้เย็นอะไรเนี่ยได้เลยค่ะกลิ่นอับไปบ้างบางทีเราทำกับข้าวมีกลิ่นกลิ่นอาหารอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม ก็คือรวมๆแล้วฐานมันก็แบบดูดกลิ่น
ใช
แล้วก็ให้ความหอมไปในตัวนะคะ
่
ค่ะ แล้วก็มีอะไรอีกคะ
ใช่ค่ะ ที่จริงแล้วผลิตภัณฑ์ของภูฏานเนี่ยค่อนข้างจะหลากหลายอย่างของชุมชนเองของเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นฐานตุ๊กตาตอนนี้อยู่ในราคาตัวละยี่สิบห้าบาทเองค่ะ อันนี้เป็นฐานตุ๊กตาค่ะ
อ๋อ
หมายถึงพกพาได้สะดวก
อืม
หมายถึงว่าเราจะตั้งเป็นพวงกุญแจอะไรก็ได้ แต่ว่าในนี้จะเป็นเป็น
เป็นฐาน
ค่ะเกล็ด ค่ะเอ่ออย่างน้อยเอ่อเรามีกลิ่นอับอะไรอย่างนี้ค่ะ เราก็ติดติดตัวเราไว้เลยค่ะ
อ๋อ
อืม
ผลิตภัณฑ์ค่อนข้างจะหลากหลายค่ะ มันคือในกลุ่มที่อ่ะมันมีคนทำงานเนี่ยหลายรูปแบบบางคนชอบตัวนี้บางคนชอบอีกอีกแบบหนึ่งก็เลยเอามาผสมผสานกันค่ะ
ประดิษฐ์
อ๋อ
อ่าอย่างงานผู้หญิงผู้หญิงก็เย็บปักถักร้อยเนี่ยมีเสื้อผ้าขายมีแก้วเยติขายแก้วแก้วเยติตัวนี้ขายดีนะคะตัวนี้ขายค่อนข้างจะขายดีเนี่ยค่ะมีแก้วเยติขายคือลูกค้าต้องการอะไรเราสามารถทำได้
ก็คือออเดอร์มาได้
ออเดอร์มาได้ค่ะ
คือพี่เจี๊ยบจะบอกว่าพี่เจี๊ยบทำได้ทุกอย่างนะคะ ขอแค่ออเดอร์เข้ามาสั่ง
ใช่ว่าถ้าตัวไหนทำได้ก็บอกว่าทำได้ถ้าตัวไหนทำทำไม่ได้ก็บอกว่าทำไม่ได้ค่ะนะคะ
ค่ะ
อันนี้แล้วก็มีเสื้อเนี้ยค่ะนี่เสื้อ อันนี้กาวกับเสื้อผ้าเขานะคะแต่ว่าเราเอาซื้อเสื้อมาปัก ค่ะ
อืม
อ๋อ
เอ่อเสื้อเนี่ยค่อนข้างจะหลายรูปแบบเพราะว่าการทำงานของ อ่าคือใครทำมันค่อนข้างจะหลายรูปแบบที่ เนี่ยค่ะด้านหลัง เนี่ยอย่างน้องๆตัวเล็กๆเนี่ยใส่น่ารัก
อืม อันนี้ขายประมาณตัวสามร้อยห้าสิบ
เป็นงานผู้หญิงผู้หญิง สามร้อยห้าสิบจ้ะ
อ๋อ
สวยจัง
แล้วแก้วนี้อะคะ
ค่ะแก้วก็ราคาเดียวกันเลยค่ะ
อ๋อ ราคาเดียวกันเลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาที่ให้พิเศษโควิด
โควิดนะคะพี่เจี๊ยบบอกว่า
คือ
inbox มาแกจะให้พิเศษนะคะ
ได้เลยค่ะตอนนี้เหลือเหลือเตรียมแก้วไม่ไม่รวมแก้วนะคะเฉพาะตัวตัวที่ใส่เนี่ยสองร้อยห้าจ้ะ รับไปหนึ่งร้อยเลยค่ะตอนนี้
ค่ะ
เพราะว่าต้องการให้สมาชิกเรามีงานทำเพราะ
ช่วงโควิด ค่ะ
มีรายได้
ตอนนี้ทุกคนอยู่กับบ้านใช่ไหมคะ
อืม
เราไม่มีงานทำแล้วก็รายได้เราเนี่ยลดลงเยอะมากเยอะเยอะจริงๆแล้วอย่างน้องๆบอกพี่ช่วยหางานอะไรก็ได้ ให้ให้ให้ทำต่อยที่บอกว่าถ้ามีออเดอร์เข้ามาเนี่ยเรารับประกันว่าเราได้แน่แต่ถ้าไม่ไม่มีออเดอร์เนี่ยเราก็ไม่กล้ารับประกันไม่อยากจะทำงานตั้งเอาไว้อยากรับออเดอร์ที่ว่าเข้ามาแล้วก็ให้น้องๆเขากันทำช่วยกันทำอย่างเงี้ยค่ะทำให้ทุกคนชาวบ้านเขามีรายได้ขึ้นตอนนี้ทุกคนต้องคอยก็บอกพี่เมื่อไหร่จะมีออเดอร์เข้ามา
ค่ะ อืม
อย่างโควิดครั้งก่อนเนี่ยเรามีออเดอร์เข้ามาแต่ครั้งนี้หายเลย นะคะ
เอ่อสมาชิกในกลุ่มนี้มีทั้งหมดกี่ท่านนะคะ
ตอนนี้เหลืออยู่เจ็ดสิบห้าคนจ้ะ เจ็ดสิบห้าคนเยอะ
โอ้ยก็เยอะเหมือนกันนะ
เมื่อก่อนร้อยกว่าคน ค่ะ
อืม
ร้อยกว่าคนเมื่อก่อน อันนี้ค่ะเมื่อเมื่อเมื่อออเดอร์เมื่อครั้งที่แล้วเรายังทำผ้าตัวนี้ขาย